รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ประชาชนชาวไทยซึ่งเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะอยู่เคียงข้างกับประชาชนตลอดไปขอเชิญชวนเข้ามาที่มหาวิทยาลัยและใช้ประโยชน์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ทุกท่านจะต้องภาคภูมิใจ เรียนเชิญนะครับ
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี
BlueScope Zacs ได้มาตรฐานระดับโลก
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนค่ะ พบกับชัดเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้ เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะสำหรับเกษตรกรท่านไหนที่สนใจอยากจะหารายได้เพิ่มนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ไก่ดำเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่น่าสนใจมากๆเลยละค่ะ พูดถึงไก่ดำแล้วหลายๆ คนคงจะสงสัยว่าตัวดำเหมือนกับชื่อหรือเปล่านะคะ แต่ว่าจริงๆ แล้วชื่อของเขาคือไก่เนื้อดำหรือว่าไก่กระดูกดำค่ะ เรียกสั้นๆว่าไก่ดำซึ่งปัจจุบันนะคะ โดยเฉพาะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่ามูลค่าทางการตลาดของไก่ดำนั้นเพิ่มสูงขึ้นมากๆเลย เกษตรกรไทยค่ะ จึงหันมานิยมเลี้ยงไก่ดำเพื่อบริโภค และจัดจำหน่ายค่ะ เพื่อเป็นรายได้อีกช่องทางค่ะ อาจารย์ภานุวัฒน์ คัมภีราวัฒน์คณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นผู้พัฒนาไก่ดำเคยูภูพาน เล่าถึงที่มาของการพัฒนาสายพันธุ์ค่ะ ว่าเริ่มมาตั้งแต่ปี 2549 จากนั้นในปี 2552 จึงเริ่มเป็นที่รู้จักของชาวบ้าน และนิยมเลี้ยงกันมากขึ้นทำให้ทราบได้ว่าความต้องการของไก่ดำทั้งการเลี้ยงและการบริโภคนั้นสูงมาก
ครับที่มาที่ไปของโครงการไก่ดำเคยูภูพานนะครับสืบเนื่องมาจากจังหวัดสกลนครเนี่ยมีการเลี้ยงไก่ดำอยู่แล้วโดยการส่งเสริมการเลี้ยงไก่ดำของศูนย์ศึกษา พัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับได้มีการพัฒนาสายพันธุ์ไก่ดำแล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรภายในพื้นที่จังหวัดสกลนครแล้วก็ในเขตภาคอีสานนะครับให้ เลี้ยงไก่ดำเพื่อเป็นรายได้เสริมนะครับนอกจากที่จะบริโภคภายในครัวเรือนแล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายเป็นรายได้เสริมได้ประจวบเหมาะกับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่กระแสการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพมาแรงนะครับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครจึงได้มีการต่อยอดนะครับจากเดิมเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะครับหรือเลี้ยงหลังบ้านเนี่ยให้สามารถเลี้ยงเป็นอาชีพหลักได้นะครับผมก็เลยได้รับมอบหมายให้พัฒนาสายพันธุ์ไก่ดำขึ้นมาซึ่งปัจจุบันก็ ถูกเรียกเป็นไก่ดำเคยูภูพานนะครับซึ่งสามารถที่จะเลี้ยงในเชิงพาณิชย์และเป็นอาชีพหลักได้
แต่ด้วยกำลังการผลิตที่น้อยมากในขณะนั้น เมื่อเทียบกับความต้องการ จึงได้มีการพัฒนาสายพันธุ์ไก่ดำที่เหมาะสมกับการผลิตในเชิงพาณิชย์ ที่เลี้ยงง่าย โตเร็ว ทนต่อสภาพอากาศ เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ให้แก่เกษตรกร และตอบสนองความต้องการตลาดเนื้อไก่ในบ้านเราค่ะ
จากที่เราเลี้ยงเพื่อที่จะ ตอบโจทย์ตลาดเพื่อสุขภาพเนื่องจากว่าตัวไก่ดำเองเนี่ยมีสรรพคุณหลายอย่างที่คนจีนเขาบริโภคกันมาแต่ดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับเพราะเขารู้ว่าในตัวไก่ดำเนี่ยมันจะมีสรรพคุณทางด้านในเรื่องของบริโภคแล้วจะส่งผลดีต่อสุขภาพนะครับในส่วนของงานวิจัยเนี่ยผมก็เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วนะครับผมก็ได้มีการศึกษาเรื่องของสรรพคุณในเรื่องของไก่ดำว่ามีสรรพคุณทางด้านใดบ้างแล้วก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ไก่ดำให้สามารถนำไปเลี้ยงในรูปแบบเชิงพาณิชย์ได้นะครับไก่ดำที่เลี้ยงกันอยู่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเป็นไก่ดำเคยูภูพานเนี่ยจะเป็นไก่ดำทั่วไปซึ่งจะมีจุดด้อยคือโตช้านะครับโตช้าแล้วก็ให้ผลผลิตน้อยยังไม่เหมาะกับการเลี้ยงในรูปแบบเชิงพาณิชย์เพราะนั้นคือถ้าเราจะเลี้ยงในรูปแบบเชิงพาณิชย์หนึ่งละการเจริญเติบโตต้องได้นะครับปริมาณไข่ก็ต้องเยอะเพราะนั้นตัวคอนเซปต์ของไก่ดำเคยูภูพานที่พัฒนาก็คือว่าเลี้ยงง่ายโตไวทนร้อนทนโรคทนต่อสภาพแวดล้อมภายในประเทศไทยนะครับและอีกตัวหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของไก่ดำเคยูภูพานก็คือจะเป็นไก่ดำที่มีขนสีขาวซึ่งแตกต่างจากไก่ดำทั่วไปคนที่เขาเลี้ยงไก่ดำเนี่ยหรือคนที่เริ่มรู้จักไก่ดำใหม่ๆเนี่ยเขาจะนึกถึงว่าถ้าเป็นไก่ดำแล้วเนี่ยขนจะต้องสีดำใช่ไหมครับแต่ตัวไก่ดำเคยูภูพานเนี่ยจะเป็นขนสีขาว นอกจากจะเลี้ยงเพื่อบริโภคแล้วนะครับสามารถที่จะเลี้ยงเพื่อสวยงามด้วยก็ได้
ช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการเลี้ยงไก่ดำที่ช่วยสร้างอาชีพ และเสริมรายได้ให้กับเกษตรกรชาวนาบ้านเซิงหวายได้อย่างมากทีเดียว พักสักครู่ค่ะ สัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติกและชมสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกสไตล์อิตาลีด้วยแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลีต้นกำเนิดนวนิยายโรมิโอแอนด์จูเลียตอันเลื่องชื่อของโลกต้นกำเนิดดินแดนแห่งรักในเมืองไทยเดอะเวโรนาแอททับลานอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี เที่ยวเมืองไทยก็เหมือนได้ไปอิตาลีเดอะเวโรนาแอททับลานดินแดนแห่งรักอาณาจักรแห่งการพักผ่อน
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ปุ๋ยมรกตเม็ดสีเขียวดีนักเชียวลูกดกโตไว ฝากไว้ในใจคุณปุ๋ยรุ่งอรุณชื่อนี้จำไว้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือคำตอบของ
ปุ๋ยรุ่งอรุณดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน
ในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด -19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
ในโอกาสที่ครบรอบวันสถาปนา 80 ปีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นการจัดงานใหญ่ซึ่งจะครบในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 นะก็เหลืออีกไม่กี่เดือน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรา ใช้โลกดิจิทัลในการเฉลิมฉลอง 80 ปี ซึ่งในโอกาสต่อไปก็จะมีอีก นอกจากนี้เรามีกิจกรรมอีกหลากหลาย เพื่อแสดงให้เห็นว่า 80 ปีแห่งความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้สร้างคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ให้กับสังคมไทยซึ่งผมเองก็มีนโยบายใหม่ๆที่กำลังเปลี่ยนแพลตฟอร์มด้านการศึกษาเช่นโครงการ K Universe นะซึ่งเป็นการเปลี่ยนแพลตฟอร์มการเรียนรู้ใหม่ของมหาวิทยาลัยเอาสินค้าและบริการของประชาชนเป็นตัวตั้งแล้วย้อนกลับมาสู่บทเรียนการศึกษานั่นคือแพลตฟอร์มที่ 1 ก็ด้วยนโยบายของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่จะเป็น Digital University ซึ่งหมายถึงมหาวิทยาลัยแห่ง โลกดิจิทัลนะครับซึ่งเราก็พัฒนาแพลตฟอร์มต่างๆเพื่อจะยกระดับมหาวิทยาลัยเพื่อให้ประเทศไทยแข่งขันได้ในระดับนานาชาติผมก็เลยอยากจะประกาศให้เห็นว่าวันนี้เป็นวันที่เรารวบรวม เทคโนโลยีดิจิทัลที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยเพื่อส่งเสริมเกษตรกรหรือ SME ที่เกี่ยวข้องตลอดจนประชาชนชาวไทยได้ใช้แพลตฟอร์มที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้พัฒนาขึ้น
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นเนี่ยเรา มีองค์ความรู้ ในเรื่องของศาสตร์ทางด้านการเกษตรทางด้านเทคโนโลยีทางด้านสิ่งแวดล้อม มาช้านานนะครับ ทีนี้ในการพัฒนาในโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับ องค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยจะต้องยกระดับมาในระบบของดิจิทัลทั้งหลายนะครับเพื่อที่จะทำให้การเข้าถึงของภาคประชาชนของภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็น SME หรือว่า หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนทั้งหลายเนี่ย จะได้ใช้องค์ความรู้การเข้าถึงในแอปพลิเคชันที่จะนำไปใช้เหล่านี้ซึ่งก็เรียกว่ามีอยู่อย่าง มากมายนะครับ
มาร่วมภาคภูมิใจกับความเป็น 80 ปีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ภาคภูมิใจกับมหาวิทยาลัยของคนไทยสู่ระดับโลกกันนะครับ
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด -19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
บูสคอปแซกได้มาตรฐานระดับโลก
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด เกษตรกรบ้านเซิงหวายได้นำไก่ดำมาเลี้ยงและขยายพันธุ์จนถึงปลายปี 2558 จนในปัจจุบันค่ะมีการรวมกลุ่มการเลี้ยงไก่ดำเพื่อสร้างเป็นอาชีพแก้ปัญหาภัยแล้ง และด้วยความต้องการให้มีอัตลักษณ์ในพื้นที่เกิดขึ้นนะคะ จึงได้มีการขออนุญาตอาจารย์ภานุวัฒน์เรียกไก่ดำที่นี่ว่าไก่ดำเซิงหวายค่ะ ไก่ดำเซิงหวายเป็นไก่ดำที่มีลักษณะขนสีขาวทั้งตัว แต่หนังดำ เนื้อดำ กระดูกดำ การเลี้ยงไก่ดำเซิงหวายของกลุ่มสมาชิก จะเป็นการเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อย ใช้วัสดุธรรมชาติสร้างโรงเรือน และวัตถุดิบอาหารสัตว์ จะใช้พืชอาหารสัตว์ที่สามารถปลูกเองได้
ที่ผ่านมาเนี่ยเราพัฒนาในเรื่องของการให้ไข่นะครับ เพราะฉะนั้นไก่ดำเคยู-ภูพานเราเนี่ยจะมีความสามารถในการให้ไข่จำนวนเยอะก็คือไข่ดกนะครับไข่ดกนั่นเอง แล้วก็ต่อมาผมก็พัฒนาในส่วนของการเจริญเติบโต แต่ว่าการเลี้ยงเชิงพาณิชย์เนี่ยในศักยภาพการให้ผลผลิตของไก่ดำเนี่ยตอนนี้เราก็พยายามพัฒนาให้สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าพันธุกรรมเขาเนี่ยยังสามารถที่พัฒนาให้ผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้ไข่ การเจริญเติบโตแล้วก็สารเมลานิน แอนเซลินแล้วก็คาโนซีนแล้วก็สารอื่นๆที่อยู่ในตัวไก่เนี่ยเราก็พยายามพัฒนาให้มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อที่ให้ตอบโจทย์กับตลาดเพื่อสุขภาพในปัจจุบันนะครับแล้วก็อนาคตแล้วก็เพื่อให้ตอบโจทย์กับผู้เลี้ยงไก่ดำเคยูภูพานในปัจจุบันด้วยนะครับ
สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไก่ดำสมุนไพรบ้านเซิงหวายเล่าว่าไก่ดำเซิงหวายเป็นพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายไม่ซนไม่ไล่จิกตีกันรายได้ต่อรุ่น100ตัวประมาณ 6,000 บาทแต่ละรุ่นใช้เวลา 75 วันก็นำมาขายให้วิสาหกิจชุมชนได้แล้วทำให้เกษตรกรมีรายได้ต่อเนื่องทุกเดือน
ไก่ดำได้พัฒนาโดยอาจารย์พานุวัฒน์ คัมภีรวัฒน์ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับการที่เอาไก่ดำเคยูภูพานเข้ามาเลี้ยงในพื้นที่บ้านเซิงหวายตรงสโลแกนที่ว่าเลี้ยงง่ายโตไวไข่ดกนะครับแล้วก็ทนร้อนนะครับมันสามารถเจริญเติบโตได้ดีมากนะครับแล้วก็ไข่เขาจะดกสามารถใช้วัตถุดิบอาหารสัตว์ที่เราสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ในบางส่วนนะครับทำให้กลุ่มเนี่ยสามารถวางแผนการ สร้างวัตถุดิบอาหารสัตว์ขึ้นเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดนะครับปลายข้าวนะครับและพืชสมุนไพรรวมทั้งแบบใบหม่อนซึ่งมันทำให้เราเนี่ยมีอัตลักษณ์ละทำให้ตัวไก่ดำที่เนี่ยอาจจะเป็นไก่ดำที่เลี้ยงด้วยสมุนไพรเราให้ความใส่ใจตั้งแต่การผลิตแล้วนะครับเนาะไก่ตัวนี้พัฒนามาทั้งตัวผู้กับตัวเมียเนี่ย น้ำหนักและการเจริญเติบโตใกล้เคียงกันมากตัวผู้จะไม่โตไปตัวเมียจะไม่เล็กไปไงครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมาชิกเลี้ยง100ตัวเนี่ยแทบจะจับได้100ตัวเลยเพราะฉะนั้นในการเข้าเป็นชุดออกเป็นชุดในการเลี้ยงเชิงธุรกิจเนี่ยสามารถทำได้
ในการฟักไข่ที่นี่นะครับจะเก็บไข่เข้าฟักทุกๆ2วันซึ่ง2วันเนี่ยจะเก็บรวบรวมไข่ก็ได้อยู่ที่ประมาณ800ถึง 1,000 ฟองหลังจากนั้นก็เอาเข้าไปฟักในตู้ฟักที่อยู่ที่นี่นะครับตู้ฟักที่นี่ก็จะมีอยู่หลายไซส์นะครับตั้งแต่ 2,500 ฟองถึง 5,000 ฟองเนื่องจากว่าศักยภาพในการผลิต ของที่นี่ตอนนี้ก็คือผลิตไข่มีเชื้อเนี่ยได้อยู่ประมาณ800ถึง 1,000 ฟองเพราะนั้นในแต่ละรอบเนี่ยเราจะมีลูกไก่ออกทุกๆ2วันวันหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ500ถึง800ตัวนะครับสัปดาห์หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 ตัวโดยเฉลี่ยในตู้ฟักเนี่ยนะครับจะต้องมีการกลับไข่ทุกๆ2ชั่วโมงนะครับซึ่งมุมในการกลับไข่อยู่ที่ประมาณ45องศานะครับถ้าเราไม่มีการกลับไข่เนี่ยนะครับตัวอ่อนจะเกิดการกดทับและติดกับเปลือกไข่เวลาฟักนะครับเพราะนั้นจะต้องมีการกลับไข่ นะครับโดยมุมเอียงประมาณ45องศาเนี่ยทุกๆ2ชั่วโมงเพื่อให้ลูกไก่ออกมาและมีคุณภาพการส่องไข่ที่อยู่ในตู้ฟักนะครับเราจะส่องตอนอายุ7วันนะครับเพื่อป้องกันในเรื่องของถ้าไข่เสียไข่เน่าเนี่ยก็จะเกิดการระเบิดแล้วก็ทำให้ไข่ฟองอื่นเนี่ยเกิดการติดเชื้อและโอกาสฟักเนี่ยก็จะน้อยลงการใช้ประโยชน์จากไก่ดำนะครับก็คือสามารถใช้ได้ ทุกส่วนนะครับของไก่ดำเลยไม่ว่าจะเป็นเปลือกขน นะครับแล้วก็เศษเหลือจากโรงชำแหละเราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่างเลยอย่างเช่นเปลือกไข่ที่ได้จากการฟักไข่หรือขนไก่นะครับที่ได้จากโรงเชือดเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักในขั้นตอนการทำปุ๋ยหมักจากเศษเหลือไม่ว่าจะเป็นเปลือกไข่หรือว่าขนไก่นะครับเราจะต้องเอามาหมักก่อนให้ผ่านกระบวนการหมักก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำปุ๋ยต่อไปนะครับซึ่งในการทำปุ๋ยเนี่ยตัวเปลือกไข่กับ ขนไก่เนี่ยจะต้องผ่านขั้นตอนการหมักก่อนนะครับถึงจะเอาไปใส่กับต้นไม้ได้ไม่อย่างนั้นก็คือมันจะเกิดผลเสียก็คือว่าถ้าวัตถุดิบไม่ผ่านกระบวนการหมักแล้วแล้วรีบเอาไปใส่ต้นไม้เนี่ยจะทำให้ต้นไม้เนี่ยตายได้ นอกจากนี้ในส่วนที่เป็น ขี้ไก่นะครับขี้ไก่เราก็สามารถที่จะขายเป็นปุ๋ยขี้ไก่ได้โดยที่ในการเลี้ยงรูปแบบการเลี้ยงเป็นโมเดลที่นี่นะครับก็จะมีการเอาแกบ ลงในพื้นคอกหลังจากนั้นประมาณ 4-5 เดือนเราก็สามารถที่จะตักขายได้ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับการเลี้ยงไก่ดำ ของเราได้นะครับ
ไก่ดำเซิงหวายสามารถนำมาแปรรูปเป็นอาหารได้สารพัดเมนูเลยล่ะค่ะ พักสักครู่ค่ะ
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ปุ๋ยมรกตเม็ดสีเขียวดีนักเชียวลูกดกโตไว ฝากไว้ในใจคุณปุ๋ยรุ่งอรุณชื่อนี้จำไว้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือคำตอบของ
ปุ๋ยรุ่งอรุณดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน
ในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด -19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด -19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
บูสโคแซกได้มาตรฐานระดับโลก
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด วิสาหกิจชุมชนไก่ดำสมุนไพรบ้านเซิงหวายถือเป็นอีกหนึ่งวิสาหกิจชุมชนที่น่าจับตาค่ะถึงการบริหารงานการเติบโตของธุรกิจรวมไปถึงเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและชาวนาในพื้นที่ได้มีอาชีพอย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนค่ะ ไก่ดำเซิงหวายสามารถนำมาแปรรูปเป็นอาหารได้สารพัดเมนูเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปเป็นอาหารพร้อมรับประทานเช่นไก่ดำเซิงหวายตุ๋นยาจีนยอไก่ดำฮอทดอกไก่ดำรวมถึงแปรรูปเป็นเวชสำอางได้อีกด้วยนะคะ
ไก่ดำน่ะที่มีการศึกษานะครับในส่วนของคุณค่าทางอาหารคือเต้าไก่ดำเนี่ยจะมีโปรตีนสูงกว่าไก่ทั่วไป แล้วก็จะมีสารที่เป็นพระเอกของไก่ดำเลยก็คือเมลานิน คาโนซีน แล้วก็แอนเซดีนนะครับซึ่งจะมีสูงกว่าไก่ทั่วไปนะครับอยู่ประมาณ 2 เท่านะครับซึ่งตัวเมลานินแอนเซลีนแล้วก็คาโนซีนเนี่ยจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับความเชื่อที่เขาบริโภคไก่ดำเป็นยาอายุวัฒนะก็คือสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้แหละที่มีอยู่ในตัวไก่ดำเนี่ยจะช่วยให้เซลล์เราเนี่ยเสื่อมสภาพช้าลง นะครับการตลาดไก่ดำเนี่ยเราก็จะมี ช่องทางการจำหน่ายทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ซึ่งทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยก็จะมีเป็นเพจนะครับมีเพจด้วยแล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับเพื่อเป็นช่องทางในการจำหน่ายในปัจจุบันซึ่งในการจำหน่ายไก่ดำเคยูภูพานปัจจุบันเนี่ยก็จะมีทั้งรูปแบบที่เป็นไก่ดำชำแหละแช่แข็งนะครับแล้วก็ไก่ดำแปรรูปตอนนี้คือก็จะมีระบบการจัดส่งทั่วประเทศนะครับและปัจจุบันตัวผลิตภัณฑ์ แปรรูปต่างๆของทางกลุ่มเนี่ยก็จะมีทั้งวางจำหน่ายภายในประเทศด้วยแล้วก็มีช่องทางการจำหน่ายในต่างประเทศด้วยนะครับก็จะมีอยู่หลักๆก็คือ2ช่องทางตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในว่าทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เนี่ยเอาไก่ดำเคยูภูพานเนี่ยไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้างนะครับ
ตัวนี้จะเป็น signature ที่กำลังจะสร้างเป็นเหมือนของฝากนะครับเขาเรียกว่าเชียงไก่ดำนะครับเชียงไก่ดำเนี่ยจริงๆก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เหมือนกุนเชียงแต่กุนก็คือหมูเนาะแต่ทีนี้เราใช้ไก่ดำเป็นทำก็เลยใช้คำว่าเชียงไก่ดำนะครับเชียงไก่ดำเนี่ย มีความเป็นเขาเรียกว่าเป็นพรีเมียมสูงมากนะครับเพราะเราใช้เนื้อไก่ดำ 100% นะครับอันที่2เลยเราใช้ไขมันเนี่ยมาจากตัวบุกนะครับไม่ได้มาจากหมูนะครับเพราะฉะนั้นการฟ้ามมันเนี่ยจะไม่มีนะครับเนาะอันที่2เลยก็คือด้วยความที่มันเป็น signature เลยทำเป็น packaging ให้ดูเหมือนเป็นของฝากนะครับเป็นไก่โอ๊กให้นะครับราคาต่อกิโลก็อยู่ที่กิโลละ700 บาทนะครับส่วนในการทำเป็น packaging อย่างนี้อยู่ที่ขนาด80 กรัมนะครับอยู่ที่ราคา120 บาทนะครับตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้โดยตรงจากทางแฟนเพจก็ได้นะครับหรือติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ภานุวัฒน์ คัมภีรวัฒน์แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับวิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับ ที่ได้มอบอาชีพที่ยิ่งใหญ่นะครับคืออาชีพเลี้ยงไก่ดำเคยูภูพานนะครับ ให้เป็นอัตลักษณ์นะครับโดยวิธีการเลี้ยงของบ้านเซิงหวายนะครับสร้างรายได้และก็สร้างความมั่นคงทางอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับให้กับชุมชนให้กับพื้นที่นะครับ คาดหวังต่อไปก็คือทางจังหวัดจะทำไก่ดำเชียงหวายเนี่ย ซึ่งเป็นสายพันธุ์ไก่ดำเคยูภูพานนะครับให้เป็นอัตลักษณ์แล้วก็เป็นของดีเมืองพิษณุโลกต่อไปนะครับในที่นี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์และก็ทางมหาวิทยาลัยเป็นอย่างสูงนะครับเพื่อที่จะให้ทำเป็นอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับขอบคุณครับ
เกษตรกรที่สนใจที่เลี้ยงไก่ดำนะครับก่อนที่จะตัดสินใจเลี้ยงไก่ดำอยากให้เข้ามาศึกษาที่เซิงหวายก่อนนะครับซึ่งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จซึ่งเป็นโมเดล ที่ดีนะครับผมการันตีว่าเป็นโมเดลที่เป็นโมเดลเลี้ยงไก่ดำอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะครับที่ทำแล้วประสบความสำเร็จอยากให้มันศึกษาที่นี่ก่อนที่จะตัดสินใจในการเลี้ยงไก่ดำ งานวิจัยชิ้นนี้ผมรู้สึกภาคภูมิใจมากเลยนะครับที่สามารถที่จะสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ และผมมองว่างานวิจัยชิ้นต่อๆไปของผมก็จะสามารถที่จะช่วยสร้างรายได้กับสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรได้เหมือนงานวิจัยในชิ้นนี้ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ในยุคนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเรื่องของอาหารในการดูแลสุขภาพนะคะ ต้องบอกว่าไก่ดำสมุนไพรบ้านเซิงหวายนั้นถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ และขอขอบคุณสวนวชิระเบญจทัศน์หรือสวนรถไฟที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรายการของเราในวันนี้ด้วยค่ะ หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้นะคะ ผ่านทาง Facebook และ YouTube Channel รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน รวมไปถึงทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตามที่ขึ้นหน้าจอค่ะ และตอนนี้ท่านสามารถรับชมแบบสดๆ ได้ทางเพจ Facebook TV5 HD ออนไลน์แล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง 10 นาทีทางช่อง 5 กดหมายเลข 5 แห่งนี้ค่ะ วันนี้ชัดและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ